การแสดงชุดนักรบนพนเรศครับ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์โดยว่าที่ร้อยตรีอลัมพลสังฆเศรษฐีครับ การแสดงชุดนี้นะครับมีแนวคิดในการสร้างสรรค์มาจากแรงบันดาลใจในความระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ แล้วก็เหล่า ทหารผู้กล้าที่เสียสละแรงกายแรงใจในการกอบกู้เอกราชของชาติไทยครับ การแสดงแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะครับ ช่วงที่ 1 ตำนานครับ แสดงให้เห็นถึงความสามารถความเกรียงไกรและความเข้มแข็งของเหล่าทหาร ช่วงที่ 2 นักรบเป็นการแสดงฝีมือและชั้นเชิงทางอาวุธเข้าต่อสู้ประกอบดนตรีที่มีความสนุกสนานครับ และช่วงที่ 3 นะครับ นพนเรศเป็นการแสดงแสนยานุภาพของเหล่าทหารไทย พร้อมความเกรียงไกรของกองทัพที่มีความเข้มแข็งและสง่างามครับ
เฮ้ย มา จะกล่าวเล่าความ ตามตำนาน ถึงทหารไทย โบราณกาล สมัย นเรศวรมหากษัตริย์ ผู้เป็นใหญ่ กองทัพไทย เกรียงไกร ในเชิง ชาญ ฝึกอาวุธ ยุทธวิธี มีทักษะ รบชนะพละกำลัง ล้วนกล้าหาญ นักรบไทยนกนเรศวรคือตำนาน ใจห้าวหาญ กู้บ้านเมือง รุ่งเรือง นิรันดร์ กล้าแกร่ง เกรียงไกรกองทัพยิ่งใหญ่ ใจห้าวหาญ พลทหาร นเรศวรล้วนชำนาญศึก ตึกต้อง ทั้งปัตตภีใครมาลองเดีย มีบรรลัยกองทัพนเรศวรยิ่งใหญ่ ในปัตตภี
<laughs>